ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนคณิตมายากลค่ะ หรือว่าคณิตคิดในใจนั่นเอง แต่ว่าคิดในใจแบบที่เราจะมาบอกวันนี้นะคะ ก็คือเป็นการคิดเลขเร็วแบบทางลัด อ่า เรามาดูเลขตัวแรกนะคะ ก็คือ อะไรก็ช่างนะคะ ที่คูณด้วย สิบเอ็ด นะคะ อ่า เราลองลอง e ก็อย่างแรกก็คือ อ่ะ สมมุติว่าเรากำหนดมาเป็นเลข สามสิบสอง นะคะ คูณ สิบเอ็ด เราก็แค่ เอาเลข สาม และเลข สอง นะคะ จับแยกกันเลย และตรงนี้นะคะ เราก็จะเป็น สาม บวก สอง นะคะ เท่ากับ ห้า นะคะ แล้วก็ใส่เลขห้าเข้าไปเลย อ่า เพื่อนๆลองกดเครื่องคิดเลขตามนะคะ หรือว่าลองคิดตามดู อ่า ค่ะ เราลอง x ต่อไปนะคะ ลองอีกสักข้อนะคะ เป็น เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง นะคะ คูณด้วย สิบเอ็ด ก็จะเป็น เจ็ด นะคะ แยกกับ สอง แล้วก็ เจ็ด บวกกับ สอง นะคะ เท่ากับ เก้า นี้นะคะ แล้วก็ใส่ เก้า ลงไป เพื่อนๆลองคิดตามนะคะ อ่ะ ทีนี้เราลองมาดูตัวเลขที่อีกตัวหนึ่งนะคะ อ่ะ เป็น ห้า กับ เก้า คูณ สิบเอ็ด นะคะ อ่ะ ก็จะเป็น เราแยก ห้า กับแยก เก้า นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ห้า บวก เก้า นะคะ แต่ว่ามันเกินก็คือมันมีตัวเลข สอง ตัวก็คือ สิบสี่ นะคะ เราจะไม่เอา สิบสี่ ลงไปตรงนี้เลยนะคะ แต่เราจะเป็นเอาเลขหนึ่งนะคะ ไปบวกกับตัวข้างหน้า ก็คือบวกกับตัวตรงนี้นะคะ เป็น หก แล้วก็เป็น สี่ เป็น เก้า นะคะ อ่ะ เพื่อนๆลองกดเครื่องคิดเลขตามดูนะคะ ค่ะ สำหรับทริคต่อมานะคะ จะเป็นเลขยกกำลังค่ะ เราจะต่อไปนะคะ เราจะสามารถคูณเลขยกกำลังได้ภายใน สาม วินาที อ่า เราเป็นเลข ห้า นะคะ ยกกำลังสอง เป็นตัวเลข ห้า กำลังสอง เราก็จะเอา ยี่สิบห้า ใส่ไปข้างหลังเลยนะคะ แล้วตรงนี้จะเป็นเลข สอง คูณกับตัวเลขของมันเองนะคะ แล้วก็บวกกับ หนึ่ง อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น หก นะคะ อ่า เพื่อนๆลองคิดตามดูนะคะ อ่า ยกตัวอย่างต่อไปนะคะ จะเป็นเลข อ่า เจ็ดสิบห้า อ่า ตัวนี้นะคะ เราจะใส่ ยี่สิบห้า เข้าไปข้างหลังก่อน แล้วเราจะเอา เจ็ด มาคูณกับ เจ็ด บวก หนึ่ง นะคะ อ่า ได้เท่าไหร่คะ ห้าสิบหก นั่นเอง คิดตามนะคะ เราก็จะใส่ ห้าสิบหก เข้าไปตรงนี้ อ่า เป็นสอง เพื่อนๆลองคิดตามดูนะคะ เรามายกตัวอย่างเช่น สามสิบห้า นะคะ เราจะดูที่ว่ามีเลขห้าลงท้ายนะคะ ค่ะ ทริคนี้ก็จะเป็น เราจะใส่ ยี่สิบห้า ลงท้ายไว้เลยนะคะ แล้วเลขตัวข้างหน้าที่เราจะหามาเติมนะคะ ก็คือ เราเอาเลขตัวข้างหน้านะคะ มาคูณกับตัวของมันเองนะคะ บวกกับหนึ่ง อ่า ตัวนี้จะเป็น สิบสอง นะคะ ผลลัพธ์ของคำตอบนี้ก็คือ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ ค่ะ เพื่อนๆลองคิดตามดูนะคะ อ่ะ เรามาดูตัวเลขถัดมานะคะ ก็คือ อ่ะ ยกตัวอย่างเป็น หกสิบห้า นะคะ ดูที่เลขห้าข้างหลังกำลังสอง ก็คือเราจะใส่ ยี่สิบห้า ไว้ข้างหลังเลยนะคะ เลขชุดหน้า ก็จะเป็น หก นะคะ คูณกับ หก บวกกับหนึ่งนะคะ อ่า ก็จะเป็น เจ็ด คูณหก เป็น สี่สิบสอง นะคะ คำตอบของเลขนี้ก็คือ สี่พันสองร้อยยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ ทริคนี้นะคะ สามารถใช้ได้กับเลขสองหลักนะคะ ที่มีตัวข้างหน้าเหมือนกัน อ่ะ ยกตัวอย่างก่อนนะคะ เลขข้างหน้าเหมือนกันนะคะ และมีข้อแม้ด้วยว่าเลขท้ายหรือว่าเลขหน่วยนะคะ ต้องรวมกันแล้วนะคะ ได้เท่ากับ สิบ นั่นเอง แล้วก็จะเอามาคูณกันนะคะ สองชุด อ่า ชุดหลังก็จะเป็น เจ็ด คูณสาม นะคะ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ แล้วชุดหน้าทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เอา สอง คูณกับ สอง บวก หนึ่ง นะคะ อ่า ชุดนี้จะได้เท่ากับ หก ค่ะ คำตอบ คำตอบของนี่นะคะ ก็คือ หกร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะ อ่ะ เรามาลองดูตัวอย่างถัดมานะคะ ก็คือ สิบแปด นะคะ คูณกับ สิบสอง นี่นะคะ ตัวข้างหน้าเหมือนกันและตัวท้ายนะคะ รวมกันได้เท่ากับ สิบ ก็สองชุดเหมือนเดิมเลยค่ะ ชุดหลังนะคะ จะเป็น แปด คูณกับ สอง นะคะ ก็จะได้เท่ากับ สิบหก นะคะ ใส่เข้าไปเลย ชุดหน้าเราจะคิดเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ หนึ่ง คูณกับ หนึ่ง บวก หนึ่ง นะคะ เท่ากับ สอง นั่นเอง คำตอบของ คำถามชุดนี้นะคะ ได้เท่ากับ สองร้อยสิบหก ค่ะ เพื่อนๆลองเอาไปคิดเล่นๆดูนะคะ เพราะว่าทริคที่ทริคทั้งสามทริคที่ได้บอกมานะคะ ก็จะสามารถช่วยย่นระยะเวลาในในการที่เราคิดเลขในห้องเรียนหรือว่าคิดเลขที่อาจารย์ให้มาค่ะ สามารถคิดได้ภายใน สาม วินาทีค่ะ ค่ะ ทริคทั้งสามทริคที่ได้บอกมาข้างต้นนะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปคิดเล่นๆดู คิดตั้งโจทย์เอง ลองคิดเองดูนะคะ เพราะว่าทริคที่ให้มาทั้งสามทริคเมื่อสักครู่นะคะ สามารถช่วยลดระยะเวลาในการคิดเลขของเราได้ค่ะ